วันนี้อยากชวนเพื่อนมาทำเมนูสำหรับเด็กๆนะครับบอกเลยว่าสูตรนี้ง่ายมากๆเป็นข้าวผัดเบคอนไส้กรอกซอสมะเขือเทศนะครับเริ่มจากใส่ไส้กรอกรมควันหั่นเต๋าลงไปพร้อมกับเบคอนที่ย่างกับพริกไทยดำนะครับหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับจากนั้นเนี่ยผัดทุกอย่างเข้ากันพอมีน้ำมันเบคอนออกนะครับใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันไปนิดนึงนะครับแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับให้ไข่พอสุกจากนั้นใส่ข้าวสวยแช่เย็นลงไปนะครับนะเป็นข้าวหอมมะลินะครับนะวันนี้ผมหุงแบบว่าแฉะนิดนึงครับแต่จะมาผัดให้ดูนะครับว่าถ้าใส่ผงข้าวผัดตราครัวบ้านสวนทวีแล้วครับผัดออกมายังไงก็ไม่แฉะไม่เละนะครับนะใส่ผงข้าวผัดนะครับประมาณ 2-3 ช้อนชาจากนั้นตามด้วยผักนะครับเป็นผักสามสีนะครับแครอทถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดนะครับหวานนะผัดทุกอย่างให้พอสุกนะครับจากนั้นเติมซอสมะเขือเทศนะครับบอกเลยว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยใส่ได้ตามความชอบนะครับชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะครับนะสามารถเติมน้ำตาลได้นะครับผัดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็เติมต้นหอมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับสังเกตตัวข้าวนะครับขนาดข้าวนะครับหุงแบบว่าไม่เป็นเม็ดมันครับก็ยังผัดออกมาเป็นเม็ดร่วนสวยครับบอกเลยว่าสูตรนี้นะครับสามารถผัดขายนะครับผัดให้เด็กๆกินตอนเช้าได้เลยนะครับนะใครสนใจนะครับผงปรุงข้าวผัดนะครับก็จิ้มที่ตะกร้าหรือว่าจิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะครับ